สวัสดีค่ะ ราศีมังกรและลัคนามังกร คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนโสดค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ3เหรียญค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะไปโฟกัสหรือว่ายุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องของภาระหน้าที่การงานความรับผิดชอบค่ะ รายได้ก็ดีนะคะ สัญญาเอกสารต่างๆก็ดีค่ะ แล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆด้วย หรือว่าการเข้าสังคมที่ดีนะคะ ก็ต้องแบ่งเวลาค่ะ ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ความรับผิดชอบในชีวิต แล้วก็ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยค่ะ เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ ยังคงน้อยใจคนรักอยู่อะค่ะ เราอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆนะคะ เรื่องของคำมั่นสัญญาต่างๆ ดูแล้วนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะดีลงานนะคะ พบปะลูกค้าหรือเซ็นสัญญาง่ายกว่าการที่จะต้องมาแบบ คุยกับ คนรักอะค่ะ แล้วก็ การรักษาสัญญาหรือรักษาคำพูดอะนะคะ คุณอาจจะต้องทวงถามเขาบ่อยๆก็ได้ค่ะ เรื่องของความชัดเจนนะคะ หรือไม่ก็อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของทั้งคนใหม่คนเก่าเลยค่ะ คืออดีตในความทรงจำก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆของเขา หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของอดีตคนรักเก่า หรือว่ามีใครคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า มันไม่ปกติธรรมดานะ แล้วเราก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้คนรักอะเลิกในการแบบติดต่อสื่อสารตรงนี้ หรือว่าคือ เราไม่สามารถที่จะบังคับทำให้เขาอะค่ะ ทำให้เรารู้สึกสบายใจ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้รับความชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำตามใจคุณนะในการที่จะตัดสิ่งนี้ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีงานยุ่งๆค่ะ หรือว่าอยู่กับตัวเองก็ ฟุ้งซ่านนิดนึงนะคะ คิดเยอะกังวลใจค่ะ หรือไม่ก็ยุ่งวุ่นวายกับการที่ต้องไปแก้ปัญหากับเรื่องของคนรักนี่แหละค่ะ บางครั้งก็น้อยใจ บางครั้งก็ประชดประชันนะคะ ช่วงนี้ปากไม่ตรงกับใจอะค่ะ พลังงานตัวตนหลักของคนรักนะคะ สีคทาค่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าเรามีแพลนในเรื่องของการแต่งงานการสร้างบ้านหรือว่าการมีบุตรนะคะ หรือการทำธุรกิจเล็กๆของครอบครัวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ มีความมั่นคงต่างๆนะคะ ที่เราอาจจะแพลนไว้สำหรับความสัมพันธ์นี้หรือว่าอนาคตของลูกๆอย่างเงี้ยค่ะ ความมั่นคงอะนะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะแม่หมอมองว่าทุกอย่างเหมือนกับว่าเราน่าจะเหมือนพักเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของภาระหน้าที่การงานจนไม่มีเวลาที่เราจะ ทำให้ความฝันตรงนี้ค่ะเป็นจริงได้ หรือว่ามันอาจจะมาครึ่งทางแล้วนะ แต่ว่ารออีกครึ่งทางอะค่ะ สิ่งที่รอคอยมานานนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นรักทางไกลอะค่ะ คนรักอาจจะทำงานหรืออาศัยอยู่ต่างประเทศ หรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาไปเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อยู่ใกล้กัน เราก็มีไลฟ์สไตล์ มีความคิด มีหลายๆอย่างที่แตกต่างกัน หรือไม่ก็ เราอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ หรือว่าอยู่ด้วยกัน อยู่ใกล้กันนี่แหละค่ะ แต่ว่า คุยกันน้อยลงนะคะ ไม่ค่อยจะปรึกษากันเท่าไหร่ หรือว่าค่อนข้างที่จะเหมือนต่างคนต่างอยู่อะค่ะ เดี๋ยวก็เบื่อ เดี๋ยวก็เลิกนะคะ สับสนวุ่นวายไปหมดค่ะ คือคนรักอาจจะมองว่าคุณนะคะ ไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่ได้แยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของงานนี้ค่ะ คือทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดยุ่งเหยิงไปหมดนะคะ เขาก็อยากทำให้มันดีที่สุดนะคะ ให้ได้ดั่งใจคุณ แต่ทีเนี้ยนะคะ เขาอาจจะมีเหตุผลหลายๆอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ไม่มีเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเงินนะคะ หรือว่า เรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องไปเคลียร์อย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของศาสนานะคะ หรือว่า ตัวเขาอาจจะยังไม่พร้อมอะค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะเคยอยู่คนเดียวมานาน หรือว่าโลกส่วนตัวสูงงี้ได้ด้วยอะนะคะ ด้วยภาระความรับผิดชอบอะค่ะ จึงเป็นเหตุผลต่างๆที่ เราอาจจะนำมาขัดแย้งกัน แล้วก็น้อยอกน้อยใจผ่านไปถึงเรื่องราวในอดีตเลยนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาทะเลาะกันใหม่อะค่ะ เขาก็ค่อนข้างเหนื่อยใจกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาก็อยากทำดีที่สุดนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ค่ะ กระดิกตัวทำอะไรนิดเดียวนะคะ ก็กลัวว่าคุณจะไม่พอใจ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ จะ คือจะแย่ลงอย่างเงี้ยนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนมกราคมค่ะ ปากนี้แม่หมอมองว่าเราน่าจะมาพูดคุยในเรื่องของแผนกันใหม่นะคะ ในเรื่องของคำมั่นสัญญาค่ะ เป็นช่วงเวลาของการต่อเติม ให้เกิดขึ้นเป็นความจริงอะค่ะ ก็เป็นช่วงที่เราอาจจะ ช่วยกันแก้ปัญหานะคะ เพื่อให้มีทางออกที่มันดีที่สุดเป็นจริงที่สุดอะค่ะ แล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วย ทำให้อีกคนนึงอะค่ะ เกิดความเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะ ปากนี้ค่ะ แม่หมอมองว่าเขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ เพราะเขาอะค่ะ รักคุณมาก เขาอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้เอาไว้อะ แต่ว่าทีเนี้ย อาจจะครึ่งๆกลางๆนิดนึงนะคะ ทำตามสัญญาก็จริงอะ แต่ว่าเหมือนกับเขายังมีภาระความรับผิดชอบอยู่อะค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง หรือว่าไม่รักคุณไม่รักษาสัญญานะคะ แต่ว่าเหมือนเขาอะค่ะ มีเรื่องราวหลายๆอย่างเลยที่แม่หมอรู้สึกว่าเขาต้องแบกรับเอาไว้คนเดียวอะค่ะ สิ่งที่คนรักอยากจะบอกคุณนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ คือเขาเลือกคุณแล้วค่ะ คุณคือคนที่เขารัก คือครอบครัวของเขา คือคนที่พิเศษที่สุดสำหรับเขาแล้ว เป็นทุกอย่างตรงนี้แล้วอะค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ ทำผิดต่อคุณค่ะ เชื่อถือได้นะคะ เขาอาจจะดูเหมือนคนที่ค่อนข้างน่าเบื่อค่ะ ทำอะไรแบบเดิมๆนะคะ แต่เขาอะค่ะไม่เคยนอกลู่นอกทางเพราะ justice เข้ามาหมายถึง ความชัดเจนและความยุติธรรม เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อะค่ะ อยากให้คุณเชื่อใจแล้วก็ไม่อยากให้ทะเลาะขัดแย้งกัน เพราะว่าเขาเคลียร์ตัวเองหมดแล้วอะค่ะ ก็เขาบอกว่าเขาไม่ผิดอะนะคะ บทสรุปในปากนี้นะคะ บางครั้งอะค่ะ คุณอาจจะเหนื่อยจนเกินไปนะคะ เครียดแล้วก็จริงจังในชีวิตมากจนเกินไปอะค่ะ ลองรีแลกซ์ดูบ้างนะคะ ปักนี้ค่ะแม่หมอมองว่าเราจะพูดคุย แล้วก็รับฟังกันมากขึ้นนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะที่เราจะปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ทีเนี้ยอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือ เหตุผลนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เราอาจจะมีแพลนดีๆร่วมกันแต่ว่าด้วยความที่น้อยใจหรือว่าปากไม่ตรงกับใจนี่แหละค่ะอาจจะทำให้แผนการเหล่านั้นนะคะมันพังลงก็ได้นะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีพร้อมหมดแล้วนะคะทั้ง9เหรียญ Queen of Wands แม่หมอมองว่าคุณสามารถที่จะ อยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะแล้วก็ก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวเองด้วยนะคะเป็นคนเก่งคนนึงเลยแล้วก็มีความสุขด้วยอะค่ะ10เหรียญก็คือมั่งคั่งมั่นคงคือทำงานเองก็ได้ทำหลายๆอย่างด้วยตัวเองก็ได้มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยแต่ทีเนี้ยสิ่งที่คุณอยากได้อะค่ะเห็นไหมคะเรามีพร้อมหมดแล้วอะค่ะก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องการการเติมเต็มให้ครบ10อะค่ะแต่ทีเนี้ยนะคะคนรักอาจจะไม่เข้าใจก็ได้อย่างเงี้ยค่ะมาวันนี้แม่หมอมองว่าเขาเข้าใจแล้วนะคะคือคนที่มีความพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการ11เหรียญเข้ามาเพิ่มก็ได้เขาอาจจะต้องการแค่1ถ้วยหมายถึงความรักความรู้สึกความที่คนรักเอาใจใส่มีเวลาให้แค่นี้เองอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในปักนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า รำคาญเขาอะเขาไม่รู้ใจอะค่ะแต่พอเขาเอาอกเอาใจคุณอาจจะรู้สึกว่ารำคาญมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ ปักนี้ค่ะ คนรักจะยอมทุกอย่างเลยอยากได้ความรักอยากได้เวลาเขาก็มีให้นะคะมีทั้งเงินด้วยอะค่ะหรืออาจจะตรงกันข้ามก็ได้คือสมมุติว่าคุณอยากได้ของขวัญคุณอยากได้เงินเขาจะเอาความรักหรือว่าเอา อยากได้เงินเขาเอาของขวัญมาให้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะสลับกันนิดนึงอะนะคะเหมือนกับว่าเรามีหมดแล้วแต่เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราขาดค่ะแล้วเราต้องการจากเขาอะค่ะ ก็ ความรักกำลังจะดีนะคะอย่านำมาเปรียบเทียบนะว่า ดูเพื่อนฉันสิคนรักของเพื่อนฉันสิหรือว่าทำไมคุณไม่เหมือนคนเก่าเมื่อก่อนเลยหรือไม่ก็ ไม่เห็นดีเหมือนคนรักเก่าของคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า แม่หมอก็ไม่อยากให้พูดถึงคนรักเก่าของคุณนะคะอย่านำมาเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์นี้เนาะ บางท่านมี plan ได้เที่ยวพักผ่อนด้วยกันหรือว่าอยู่ไกลกันเราก็ มีโอกาสที่เราจะกลับมาอยู่ใกล้ชิดกันอย่างเงี้ยค่ะเหมือน ถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะ plan ใน วันและเวลาที่เราตกลงกันแล้วเนี่ยค่ะนะคะแม่หมออยากจะให้คุณนะคะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองนะแล้วก็พูดตรงๆไปเลยอย่าประชดประชันปากไม่ตรงกับใจเพราะว่า กลายเป็นว่าแผนการที่เราเตรียมตัวเตรียมใจกันแล้วนะคะตั้งตารอคอยแล้วเนี่ยจู่ๆมันก็พังเสียหายโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจเพราะอารมณ์ขี้งอนของคุณนี้แหละค่ะขี้น้อยใจของคุณนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนโสดชาวราศีมังกรนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ คนโสดราชินีดาบเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแกร่งค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ เข้มแข็งแกร่งดั่งผู้ชายเลยนะคะ ก็บางท่านก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าโสดเนี่ยโสดมากๆเลยนะคะ โสดแบบที่ ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันไม่ง้อผู้ชาย ฉันไม่ง้อผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ชอบเป็นสองรองจากใครด้วยนะคะ พูดจริงทำจริงรักใครรักจริงค่ะ ข้อเสียก็อาจจะ ชอบออกคำสั่ง แล้วก็มีอำนาจนะคะ แล้วก็อาจจะขี้บ่นนิดนึงอะค่ะ จู้จี้จุกจิกขี้บ่นอย่างเงี้ยนะคะ อดีตของความรักที่ผ่านมาค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายๆอย่างเลยนะคะ ที่อาจจะมีความแตกต่าง แล้วก็มีอุปสรรคเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเรื่องของระยะทางความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เรื่องของศาสนา เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะ ไม่ได้ชอบความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ไม่ได้สนับสนุนนะคะ คุณอาจจะไปรู้ความจริงหรือว่า เราอาจจะยอมรับความจริงได้ก็ได้อะค่ะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ย เหมือน เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องกลับมารักตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะ อยู่กับความจริงอะนะคะ เหมือนเวลาเปลี่ยน ความคิดก็เปลี่ยน คนก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ ในครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนมกราคม คนโสดค่ะ คุณมีโอกาสที่ คุณไม่อยากออกงานนะคะ ไม่อยากไปไหน อยากอยู่แต่บ้าน อยากอยู่แต่เซฟโซนของตัวเอง พื้นที่ของตัวเองอะค่ะ แต่ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องออกสังคมนะคะ เป็นงานที่เหมือน เพื่อนๆอาจจะลากตัวคุณไปอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่างานนะคะ บังคับให้คุณต้องไปอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าสังคมบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานของคนที่บ้านของคุณเอง หรือว่าเป็นงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง งานรื่นเริงอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ งานพบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า เพื่อนสนิท3คนมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่มีอารมณ์อยากไป แต่เราต้องไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และในนี้ค่ะ คุณจะเจอใครคนหนึ่งอะค่ะ ที่เขาเดินมาหาคุณนะคะ คนที่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาชอบคุณนะคะ อาจจะมาจากการที่เพื่อนแนะนำเพื่อนๆวางแผนให้คุณได้เจอเขาอย่างนี้ได้ด้วย หรือบางท่านนะคะ ครอบครัวนี่แหละค่ะที่ เหมือนนัด dating ให้คุณอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวของเพื่อนๆของคุณพ่อคุณแม่นะคะ นัดกันไปทานข้าวแล้วก็ดึงคุณไปด้วย เพื่อให้ได้ไปเจอกับลูกชายลูกสาวของบ้านโน้นอย่างเงี้ยนะคะ แต่มาในสภาวะที่เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะนอกจากขี้เกียจออกจากบ้านแล้วเนี่ยยังขี้เกียจที่จะมีคนรักด้วยค่ะ <laughs> ก็คือโลกส่วนตัวสูงมากเลยนะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะ ก็ไม่มีกระจิตกระใจอะค่ะ ไม่มี ความรู้สึกที่อยากจะเริ่มต้นใหม่นะช่วงเวลานี้อะค่ะ คุณต้องการพักทั้งกาย พักทั้งใจ พักทั้งสมองด้วย คนที่เข้ามาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาหน้าตาดี อายุน้อยกว่าได้ด้วย คนคนนี้ดูเหมือนเขาปลื้มคุณ เขาคลั่งรักคุณนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยจะแสดงออกสักเท่าไหร่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีมารยาทขี้อายก็ได้นะคะ ก็คือแม่หมอรู้สึกว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เหมือนการมาเจอกัน แล้วก็รู้สึกประทับใจ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะ ก็เลย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ความเงียบก็มาแทนที่อะค่ะ เพราะว่าเหมือนเราไปต่อไม่ได้ เราไม่รู้จะคุยอะไรมากอย่างเงี้ยค่ะ บทสรุปเลยนะคะ คนโสดค่ะในปากนี้นะ แม่หมอมองว่าคุณยังคงเป็นคนเดิมที่มีวิถีชีวิตแบบเดิมๆ ทำอะไรแบบเดิมๆ แล้วก็โลกส่วนตัวสูง คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คุณไม่ชอบความวุ่นวายและยุ่งเหยิงนะคะ ช่วงนี้อาจจะถ้าไม่รักห้องของตัวเอง รักที่ทำงานของตัวเองมากๆ ก็รักธรรมชาติไปเลยอะค่ะ เป็นคนที่ชอบอยู่แบบโดดเดี่ยวมากๆ เงียบๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะ น่าจะมีเด็กน้อยนะคะ คนที่เขาอายุน้อยกว่าอย่างเงี้ยมาแบบทดสอบอารมณ์ของคุณนะคะ เขาชอบคุณ เขาปลื้มคุณ เขาหลงไหลในตัวคุณนั่นแหละนะคะ หรือไม่คนคนนี้เขาก็อาจจะเป็นคนที่ มีอำนาจในตัวเองปกป้องคุณได้นะ แต่เขาชอบทำตัวเป็นเด็กอะค่ะ หรือช่วงนี้ค่ะ เจ้านายอาจจะแกล้งให้งานให้มันวุ่นวายก็ได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก็คนโสดแต่งกับงานนะคะ ก็ต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้กับ นอกจากความคิดของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องของ พี่น้องครอบครัวในบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือต้องไปแก้ปัญหาในเรื่องของงานนะคะหรือว่าผู้ร่วมงานนะคะ เรื่องของหัวใจนะคะ ก็ยังคงเข็ดกับอดีตมีโอกาสที่อดีตหวนกลับมาด้วยนะคะ ก็ทั้งเก่าและใหม่คนใหม่ก็อาจจะเป็นคนที่เขาอายุน้อยกว่ามากๆหน้าเด็กหรือว่าเป็นเด็กกว่าไปเลยค่ะ ปากนี้คนโสดก็ยังคงโสดอยู่นะคะยังคงโสดอยู่ตรงนี้ค่ะโสดเพราะว่ายังไม่สนใจใครค่ะโสดเพราะว่ายังไม่มีเวลาแล้วก็โสดเพราะว่าฉันยังขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือขี้เกียจในที่นี้หมายถึงว่า ยังไม่มีกระจิตกระใจอ่ะยังรักห้องของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะยังรัก safe zone ของตัวเองอยู่นะคะเพราะงั้นก็เลยรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครคิดนะคะแต่ว่าขาที่ถูกรัดเนี่ยด้วยเวลาด้วยภาระหน้าที่การงานต่างๆหรือว่าคิดแต่ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือไม่ก็ไม่มีสิทธิ์อย่างเงี้ยนะคะในตัวเลือกที่เราชอบเนี่ยเราอาจจะไม่มีสิทธิ์ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เขามาชอบเราเราก็รู้สึกว่ายังไม่ถูกใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีมังกรลัคนามังกรด้วยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ